500 เมตรเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
โอเคครับ
อันนี้ เบนจะพาทุกคนมาเก็บแหนแดงแล้วจ้ะ อันนี้ที่เบนปล่อยไปวันที่8อย่าเพิ่งนะลูกแป๊บนึงให้ป้าพูดก่อน วันที่8เมษายนนะคะ2564นะคะ วันนี้วันที่29ครบ3อาทิตย์พอดีนะ เบนปล่อยไปแค่1ขีดนะคะบอนี่บัวพลาสติกนี่1เมตรคูณ2เมตร20นะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาติดตามกันแล้วป้าเบนกับน้องออมแอมจะพากันมาเก็บแล้วเนาะ ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวก่อนเนาะเรามาจ้างตะกร้าก่อนเนาะ
ได้นะครับ
ตะกร้าที่เราเตรียมมาเรามาชั่งตะกร้าก่อนนะทุกคนนะ เราเตรียมมาหมดแล้วนะ เราเตรียมตะกร้า แล้วเราก็เตรียมตาชั่งมาเรียบร้อยหนูเอาเก้าอี้ไปคือปีนเก็บสิลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนี่แล้วจ้าอ้าวเรามา
มันเหมือนเลย
ลงทุนด้วยจ้ะ จะขีดจ้ะนี่ตะกร้าครึ่งโลพอดีนะคะ ลงทุนไปหายืมหอดตะซังมาหมามาแล้วจ้ะคุณแม่มา อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ เดี๋ยวนะคะ ทุกคนใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องออมแอมด้วยนะคะ กับป้าด้วยนะคะ วันนี้จะพาหลานมาทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมดีๆเนาะการเลี้ยงแหนแดงทดลองนะ หลังจากที่เบนเก็บชุดนี้ไปแล้วนะคะ เบนจะปล่อยไป1กิโลนะคะ ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ กว่าจะเต็มแบบนี้เนาะ เหมือนตอนอันนี้คือทดลองสำหรับใครที่แบบว่า มีแหนแดงได้ไปน้อยแต่อยากจะขยายนะคะ ก็จะมีก็เลยเบนก็เลยทำตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเบนตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ
อันนี้
ครับ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวดิลูกอ่ะ ตัก
อ่ะแล้วใช่ไหม
ใช่ มันไม่อยู่กล้องเราอ่ะโอเค ตักเลยครับทีนี้อ่ะเริ่มตักแล้วนะคะ เริ่มตักแล้วป้าไม่ได้ถ่ายรูปไว้เลย
ตักเยอะๆ
ป้าขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม
โอเค
ป้ายังไม่ได้ถ่ายรูปนะ
น้ำอ่ะ
ดูสิดูกล้องมองกล้องดิ ออมแอมช่วยป้าใช่ไหมลูก
ใช่แล้วครับ
ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเบนจะไปแชร์แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ใครเข้ามาแล้วกดทักทายเบนได้นะคะ
เมื่อไหร่มันจะออกนี่เอง
แป๊บหนึ่งนะเบนจะไปแชร์แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเบนต้องออกจาก Facebook ตัวเองก่อน
มันไหลมาทางนี้อ่ะ มันไหลมาทางนี้
โอ้ เก่งจังเลย อันนี้ตะกร้าครึ่งโลนะคะ
2 กิโลเมตร
เดี๋ยวเบนไปแชร์แป๊บหนึ่งนะทุกคน
มันยาว15 ล้านเมตรเลยเหรอ
ไม่
มันยาวไหม มันยาวเท่าไหร่อ่ะป้าเพชร
โลนะคะ เดี๋ยวป้าจะไปแชร์ทุกคน
มันยาว 15 ล้านเมตร
เดี๋ยวเบนไป ป้าไปแชร์แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวป้าไปแชร์แป๊บหนึ่ง
มาทางนี้ อึ๊บ อึ๊บ
สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เบนด้วยนะคะทักทายเบนมาได้เนาะใครมีคำถามอะไรทักมาได้นะคะเกี่ยวกับแหนแดงเนาะวันนี้ก็มาพบกับเบนกับออมแอมในเพจแหนแดงอุดรเหมือนเดิมนะคะจะมาให้ความรู้เนาะจ้ะเบนกับ
ล้าง ใช่แล้วครับ
เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับทุกคนนะคะพอดีเฮาหากิจกรรมเฮ็ดนะคะช่วง เด็กๆปิดเทอมนะคะหลักโควิดจังซี่นะคะเฮาก็หากิจกรรมพาเด็กน้อยเฮ็ดนะคะเพราะว่าปกติบางบ้านก็สิปล่อยให้ลูกอยู่กับหน้าจอแท็บเล็ตท่านส่วนหลายนะคะเฮาก็หากิจกรรมให้เพิ่นเฮ็ดนะคะอันนี้มันบ่หนักนะคะเลี้ยงแหนแดงบ่ได้งานหนักนะคะแบบเบาๆเลย
อาทิตย์
พาหลานเฮ็ดนะคะ
เบาๆ
โอเคนะคะทุกคนเนี่ยนะคะ
ว้าวน้ำเต็มเลย
อันนี้ขากล้องเบนมันไม่ค่อยดีอ่ะ ให้เห็นร้าน
โอ้โห หนักก็ได้เยอะหนักก็ได้ใหญ่
นะ
ดูสิครับลูกใหญ่ไหม
เก่งจังโชว์ให้ดูด้วย เดี๋ยวป้าไปแชร์แป๊บหนึ่ง แชร์โพสต์
จับขึ้นมาก็ได้นะใช่ไหมแม่พิษ
ไปแท็ก ครับ
จับก็ได้ นี่อยากขึ้นมาข้างในกันหน่อย ล้างสะอาดก่อนให้มัน
เน็ตเรามันช้าเนาะ
แม่พิษ
ครับ เอาเก็บดิ เราจะมันต้องมารีวิวว่ามันจะได้กี่กิโลอะ
ให้น้ำมันลดออกก่อน
เอาตักแล้วก็พูดกับผู้ชมด้วยพูดกับผู้ชมด้วยเดี๋ยวป้าไปแท็กแป๊บนึง
ผู้ชมวันนี้น้องอมแอมจะมาตัก ตะไคร้ให้ทุกคนไปขาย
แหนแดงแหนแดงลูก
งั้นน้องอมแอมอยากเอาแหนแดงไปขายทุกคนนะครับ อัพแถว เฮ้ฮ่าฮ่า อาฮ่าฮ่า ไม่รอดแล้ว เราอยากขายเงิน วู้ฮู้ สุดยอดจริงๆเลย มานี่เร็วมานี่เร็ว
ครับ เราแชร์ไปแล้วเราแชร์ไปแล้ว
พี่อยู่ตักเยอะไหม
สวัสดีทุกคนค่ะโอ้เยอะครับเราจะมาลุ้นกันว่าจะได้กี่กิโลหมดบ่อนี่นะคะหนึ่งบ่อเนี่ย ดีๆค่ะอย่าทำหดบ่อ <laughs> ขอโทษค่ะ
นี่ตะไคร้ใช่ไหม
ไม่ลูกบ่อนี้1 เมตรคูณ2 เมตร 20ค่ะทุกคน นี่นะน้องออมแอมกำลังเก็บนะคะทุกคนกล้องเบนจะไม่ค่อยแบบไอ้นี่เท่าไหร่นะทุกคนนะขอโทษด้วยเพราะว่า กล้องเบน
มาทางนี้เลย
มันไม่อยู่ โอเคนะโอเคได้ละ
พี่ให้ตะไคร้มันมาทางนี้ได้ไหม
ไม่ใช่ตะไคร้แหน่แดงลูก
ทำไมพี่ไม่ให้
แล้วหนูพูดได้มันนี่แหน่แดงพูดให้มันถูกแหน่แดงครับ
แหนแดงแหนแดงอันนี้มันคือแหนแดงนะครับ
ไม่ใช่ตะไคร้ลูกมันเรียกแหน่แดงครับลูกขา
โอ้โห
ลูกขาลูกเคาะให้มันดีๆอย่าทำให้มันหกสิคะลูก
เมื่อกี้หนูยกขึ้นมาหนักมากเลยอ่ะ
มานี่มานี่ ใช่ไหม
ใช่หนักมากเลยเมื่อกี้
ไปเอาอันสีอันเล็กมาให้หนูดีกว่ามันค่อยไม่หก
ใช่นี่ด้วย
ไปเก็บอันเล็กมาไปลูกไป ไปหยิบอันเล็กมา คนเก่งของป้า
เอาพี่ดูนี่หนูยังไม่เร็วๆให้อยู่
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ ตอนนี้เป็นไลฟ์สดอยู่นะทุกคน ถ้าใครเข้ามาในไลฟ์สดนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เบนจะมีนี่ด้วยนะ มีโปรให้ทุกคนด้วยนะวันนี้นะ
เอาพี่
ใครกดไลค์กดแชร์ใครกดไลค์กดแชร์แบบไลฟ์สดนี้นะคะหรือว่ามาย้อนหลังแล้วกดแชร์กดไลค์ให้เบนนะคะเบนจะมีโปรโมชั่นให้ทุกคนนะ
มาแล้ว
สำหรับใครอยากเอาไปเลี้ยงนะคะอันนี้สำหรับบ้านไหนที่แบบว่า สำหรับบ้านใดที่แบบเห็นไหมคะถ้าหลานเฮ็ดกิจกรรมเนาะจ้ะเนาะทุกคน ช่วงโควิดแล้วก็เด็กน้อยก็ปิดเทอมแห่งปีนี้ก็สิปิดเทอมยาวอีกนะคะได้ยินข่าวว่าจะปิดเทอมฮอดเดือนมิถุนาเนาะเฮาก็หากิจกรรมพาเด็กๆเฮ็ดนะคะอันนี้คือแบบมันก็บ่ได้เฮ็ดงานหนักมากนะคะเลี้ยงไว้พาเขาแล้วก็เก็บถ้าผู้ใดบ่ได้เลี้ยงคือเบนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงหอยเชอรี่เนาะของเบนก็เอาใส่ในสวนเจ้าของแล้วก็ถ้าหลายเบนก็แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะเนี่ย แล้วก็ ถ้าคนใดที่แบบ อยากเลี้ยงไว้แบบเบิ่งสวยงามมันก็เป็นเฟิร์นชนิดนึงนะคะสวยนะคะมันสวยมากเลยนะทุกคน เนี่ยมันเป็นเฟิร์นที่สวยมากเลยนะ จริงๆเนี่ย มันเป็นเฟิร์นแบบสวยแล้วเขาก็สามารถเอาไปตากแดดนะคะตากแดด2แดดนะคะ แล้วก็เก็บไว้ได้2ปีนะคะเพราะว่าเพิ่นมีไนโตรเจนนะคะเราสามารถเอาไปสำหรับคนเมืองนะคะถ้าเลี้ยงในกะละมังหรือว่า อุปกรณ์ที่มันน้ำขังนะคะเลี้ยงไว้แล้วตากแห้งตากแดดไป2แดดนะคะแห้งแล้วก็เก็บไว้ในถุงเก็บไว้ได้โดนถึง2ปีนะคะเขามีไนโตรเจนสูงนะคะเขาสามารถเอาไปผสมกับดินปลูกนะคะดินปลูกที่เขาซื้อมาสำเร็จนะคะ เขาก็มาคลุกแล้วก็ไปปลูกพืชได้เลยนะคะนี่แบบดีมากๆเลยนะคะแหนแดงตัวนี้นะคะแหนแดงตัวนี้เป็นสายพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรนะคะนี่เป็นพันธุ์เกษตรนะคะดอกไงนะคะ หอยอีหยังเพิ่นมากกินเด้อจ้านี่ ย่างดีเลยนะคะเบนก็จะพาหลานเบนเฮ็ดกิจกรรมแบบนี้นะคะให้เขาซึมซับ
คุณ เม็ดนี่กินได้ครับหอยเชอรี่กินได้
ครับ เป็ดก็กินได้หอยเชอรี่ก็กินได้เฮากับพาเขาเรียนรู้แล้วให้เขาซึมซับในสิ่งที่เขาเฮ็ดนะคะ
ใช่
เขาก็สิพาเขาเฮ็ดกิจกรรมเพราะว่าร้านเบนนี่ถึงจะอยู่แบบให้อยู่นะแกกะ อ้าวทำไมมันไม่ชัด
เพราะว่ามันไม่
แกก็อยู่ในแท็บเล็ตคือกันเนาะจ้ะเนาะ แกก็อยู่ในแท็บเล็ตตลอดเลยนะคะทุกคน ไอ้หนูก็ใส่ดีๆให้ป้าหน่อยดิลูกคนเก่งของป้ามันหกไหม คนเก่งของป้า
อาทิตย์
ครับผม
ต้องตักเลยนี่
ใช่เดี๋ยวป้าไปเอาตะกร้ามาให้อีกก็ได้
อาทิตย์
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเบนกับน้องออมแอมด้วยนะคะในเพจแหนแดงอุดรนะคะ
ทุกคน วันนี้น้องอันจะเอา
วันนี้ใครเข้ามาสนใจแหนแดงจะมีโปรให้สำหรับคนเข้ามาดูไลฟ์สดนะคะทุกคน
จะมีหอยเชอรี่ จะมีปลาหอยเชอรี
ปกติแล้วเบนขายอยู่ที่1
่
กิโลกรัมถ้าส่งนะคะส่งนี้เบนขายอยู่โลละ 200ถ้าใครกดไลค์กดแชร์ให้เบนวันนี้นะคะในไลฟ์นี้เนาะกดไลค์กดแชร์ทักเบนมาได้นะคะแล้วเบนจะขายให้
หอยเชอรี่มันจะออกไข่ทุกปีนะครับ
โลละ100นะคะพร้อมส่งนะคะวันนี้นะเฉพาะไลฟ์นี้นะคะแหนแดงเนาะ แล้วก็ใครมารับที่สวนก็จะมีโปรนะคะเพราะว่าที่สวนนี้ขายปกติขายถ้ารับเองที่สวนก็โลละ100 บาทนะคะ
เยอะ
โลละ100 บาทนะคะรับเองที่สวน
ไม่รู้นะ
ถ้ามารับสั่ง2 โลแถมฟรี1 กิโลเลยนะคะวันนี้เนาะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะแหนแดงเนาะพากิจกรรมพาหลานทำเนาะพาเด็กที่บ้านทำเพราะว่า คุณแม่บ้านหลายๆบ้านน่าจะต้องอยู่กับลูกๆอีกยาวนานนะ <laughs> ปิดเทอมนานมากปิดเทอมนานมากแต่เบนก็พาหลานทำกิจกรรมเนาะ ให้เขาออกมาเจอแบบบรรยากาศข้างนอกบ้างดีกว่าให้เขาจ้องแต่หน้าแท็บเล็ตแล้วก็โทรศัพท์นะคะก็พาเด็กๆทำเนาะอันนี้หลานชอบ ทำกิจกรรม แบบ
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับลูก
ใช่แล้วครับหลานชอบเหมือนกัน
อ๋อ หลานชอบทำกิจกรรมช่วยป้าใช่ไหมลูก
ใช่แล้วครับ
เก่งมากอันนี้เก็บอันนี้คือแปลงนี้คือ1 เมตรคูณ2 เมตร 20นะคะทุกคนเบนปล่อยไปแค่1 ขีดนะเบนปล่อยไปแค่1 ขีดแล้วก็เอาไว้3
อาพีช
อาทิตย์นะคะอันนี้ครบ 3 อาทิตย์แล้วนะ
อันนี้มันผิดค่าแม่พี่อย่าตั้งชื่อมันบอกว่า1500 บาทเลยไหม
อะไรนะคะ
แม่พี่อย่าเอาตังค์1500ยัง หนูอยากเอาตังค์1500
<laughs>
บาท400 บาท
หนูก็ต้องพูดขายช่วยป้าดิหนูอยากได้ตังค่าขนมอ่ะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายเป็นได้นะคะบอกชื่อเล่นสวัสดิ์จังหวัดนะคะไม่เป็นไรครับลูกทำงานไป
อ๋อหนูคิดออกแล้ว มันข้างในหัว
แล้ววันนี้เมื่อนี้ก็คือว่า จิมา เขาปล่อยไป1 ขีดว่าเขาเบนจะมาแบ่งปันแล้วก็ทดสอบนะคะเกี่ยวกับว่าถ้าเขามีแหนแดงหน่อยนะคะเขามีแหนแดงหน่อยเขาสิเฮ็ดจังใดเพื่อจิขยายพันธุ์เพิ่นแบบว่าจะได้หลายนะคะอันนี้คือสำหรับผู้ใดมีพันธุ์แหนแดงหน่อยนะคะปล่อยแค่1
อาเพชรอาเพชร
ขีดก็พอนะคะ3 อาทิตย์นะเพิ่นก็เต็มบ่อนะคะเบนจะมาทดสอบว่า
อาเพชรเต็มแล้ว
3 อาทิตย์ผ่านไปสิได้จักกิโลนะคะ
อาเพชรเต็มแล้ว
เอาเต็มเดี๋ยวป้าไปเอาตะกร้ามาให้อีกตะกร้าหนึ่ง เดี๋ยวอย่าพึ่งแป๊บหนึ่งป้าไปหาตะกร้าก่อนเดี๋ยวคุณป้าไปหาตะกร้ามาให้หลานก่อนนะคะทุกคนค่ะ
หนูตักรอนะ อาเพชรหนูตัก รอนะป้าพี
โอเคได้เดี๋ยวป้าไปหาตะกร้ามาให้
เงียบเงียบเอ็มแล้วนี่ เอ็มแหละ
ชุดต่อไปเบนกสิปลูก จะขยายแบบว่าปล่อยไป1 กิโลนะคะเที่ยวนี้ปล่อยไป1 ขีดนะคะ
เอาพี่ ยกลงพื้นยกลงพื้น ยกลงพื้น
เดี๋ยวดิดูแป๊บนึง ยกละยกลงนะให้มันสนิทน้ำก่อนแล้วค่อยไปชั่ง โอเคเนาะ
เอาพี่เอาไปสร้างก่อนเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดาสวัสดีค่ะรบกวนกดแชร์ทักทายเบนมาได้นะคะทุกคนวันนี้มีโปรดีๆนะใครสนใจก็สามารถCF มาได้นะคะวันนี้โปรสำหรับไลฟ์สดนะคะ ปกติแล้วอ่ะแหนแดงของเบนจะโลละ200พร้อมส่งเนาะวันเนี้ยใครมาชมในไลฟ์สดแล้วสนใจนะคะเข้ามาชมในไลฟ์สดแล้วก็แชร์ให้เบนนะเบนจะให้ไปเลยนะคะโลละ100 บาทนะคะพร้อมส่งนะคะทุกคน
ใช่ถึง 500 บาทเลย
เฉพาะวันนี้นะใครสนใจไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงไม่ใช่ว่าเอาไปให้เป็ดให้ไก่หรือว่า หอยเชอรี่อย่างเดียวนะ
ใช
สามารถเอาไปเลี้ยงเสร็จแล้วก็ตากแห้งนะคะตากแห้งแล้วก็เก็บไว้ผสมกับดินปลูกได้นะคะเขามีไนโตรเจนนะคะดีด้วย
่ เดี๋ยวนะครับ หอยเชอรี่ก็กินได้ ลูกเป็ดก็กินได้ลูกเป็ดก็กินได้
ครับ ครับ ครับลูกเป็ดก็กินได้
ใช่ไก่ก็กินได้ใช่ไหม
ครับผม ไก่ก็กินได้ไก่นี่ไก่ก็ชอบกินแต่ต้องคลุกกับหัวอาหารเขานะคะถ้าสมมุติว่าเราใช้หัวอาหาร1กิโลเงี้ยเราใช้แหนแดง3กิโลนะคะต่อแหนแดง3กิโลเนาะก็จะลดต้นทุนในการ ซื้อหัวอาหารสัตว์ได้เยอะนะคะได้เยอะมากๆเลย เป็ดกับไก่ชอบกินมากนะคะทิ้งลงบ่อปลาเนี่ยไม่เหลือ มีเพื่อนๆถามมานะคะว่าเอาไปเลี้ยงในบ่อปลาเลยได้ไหมก็ ไม่แนะนำนะคะเพราะว่าที่สวนนี้ลองละ <laughs> มันไม่ขยายตัวนะคะทิ้งลงไม่เหลือค่ะหมดค่ะปลาเขากินเนาะปลาเขาชอบด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องเลี้ยงแบบเนี้ยเลี้ยงต่างหากนะคะเลี้ยงไว้เวลาเราจะเอาไปให้สัตว์เราก็ค่อยเก็บไป
ตอนที่เราอ่ะอย่า เรียกเขามาเนี่ยต้อง
เราซื้อครั้งเดียวขยายได้ตลอดชีวิตนะคะ
พี่ครับพวกเราอย่าเรียกเขามาเนี่ย
ไม่ได้ซื้อบ่อยๆเนาะเพราะว่าถ้าเรามันไม่ตาย
โอเคครับ เดี๋ยวฟังดูก่อนตอนที่พวกเราอย่าฟังตอนที่พวกเราอย่า
อ๋อครับครับ
เรียกเขามาเนี่ยพวกเราต้องซัดน้ำมาอย่างนี้ถึงมันเขาจะมา
<laughs> ใส่แรงงานลูก <laughs> ใส่แรงงานหลานให้หลานตักจ้ะเอาเร็วๆสาให้มันเสร็จจะได้กี่กิโลเนี่ยป้าปล่อยไปขีดเดียวเนี่ยนะเก็บให้มันหมดอ่ะอย่าทำมันเหี่ยอะไรไหมล่ะ
อย่าเถอะ หนูไม่ได้ตั้งใจอะเมื่อกี้
เบิ่งปากกับหลานอย่าให้มันเหี่ยหลายไหมล่ะลูกหลาน
อาทิตย์ หนูอยากขยับเก้าอี้มาตรงเนี้ยตรงใกล้ๆเนี่ย โอ้เมื่อกี้ได้มันทางนี้สิ
ตัก
ตักให้หมดทั้งเลย
ตักให้หมดแล้วก็เอาไปชั่งว่าจะปล่อยใหม่1 กิโลอ๋อลืมบอกไปเบนใช้ ขี้ไก่นะทุกคนขี้ไก่กับน้ำหมักขี้หมูนะใส่นะคะ
อึ๊บ
ถ้าใครไม่มีก็ถ้าใครทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะคะ
อึ๊บ อึ๊บ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ดีเหมือนกันนะคะใส่ลงไป
เอางี้หนูมือลง
ในน้ำนะ
หนูนม
หรือว่าเราจะฉีดพ่นฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดก็ได้นะคะเวลาเขาโตแล้ว
หนูจุ่มมือก็ได้นะ
ครับผมจุ่มมือลงไป
หนู ลงไปแล้วยัดหนัก
ให้ป้าพูดกับผู้ชมให้ผู้ชมให้ความรู้ผู้ชมด้วยลูกค่ะ
โอ้ น้ำเย็นมากๆเลย น้ำเย็นถึงที่เลย
ครับ ใช่เพราะน้ำจะเย็นเพราะว่าแหนแดงเขาคุมไว้แล้วข้างล่างมันจะเย็นไงลูก
อ๋อเขาใจดีจังเลย
ใช่แหนแดงก็จะเป็นการบำบัดน้ำด้วยทำให้น้ำไอ้นี่เราสะอาด มีออกซิเจนด้วย อันนี้สำหรับสัตว์นี่จะมีโปรตีนนะคะแหนแดงเขาจะมีโปรตีนนะทุกคน เขาจะมีโปรตีน
ไก่ก็กินได้ เป็ดก็กินได้ ไก่อ่ะตอนอยากกินอ่ะต้องใส่อาหารของ
สวัสดีค่ะ
ด้วย เยอะหนูเหยียบไม่ได้หนูกลัวมันร่วง
สวัสดีค่ะทุกคนเสร็จจากนี้เราจะไปทำอะไรกัน
ลงไป อยากเอามาให้เอาไปขายครับ
เอาไปขาย
ใช่แล้วครับเอามาให้ทุกคน
<laughs>
โอ้ยมันจะหมดเลย
ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจแหนแดงให้เบนด้วยนะคะจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเกษตรต่างๆมาให้นะคะ
เอาเพีย ตรงข้างล่างตรงนั้นมันแข็งแรงไหม เอาเพียตรงนี้มันแข็งแรงไหม
ป้าขอพูดก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่ง
ตรงนี้มันแข็งแรงไหม
แข็งแรงครับป้าขอพูดแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
หนูเดินลงไปนั่นเนี่ย
ไม่ได้หนูห้ามขึ้นไป
หนูต่ำลงหนูต่ำ
<laughs>
ทำอ้วนลงอ่ะ
ครับไม่ได้ลูกไม่ขึ้นไม่ขึ้นตักมาตักมา ป้าขออนุญาตพูดก่อนได้ไหมลูก
โอ้ย
ฮะ
ขอใช้มือหน่อยได้ไหม
ขออนุญาตป้าขออนุญาตหลานพูดหน่อยได้ไหม ไม่ต้องขึ้นไป
โอ้ยยังไม่ขึ้นไป
ก็ขยับเก้าอี้ไปดี โอ้โหการไลฟ์สดกับเด็กน้อยนี่เป็นอะไรที่แบบว่าไอ้นี่มากเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะมีคนส่งข้อความมาเดี๋ยวนะ
ล้างสะอาดด้วย ต้องล้างให้สะอาด
โอเคนะคะ พอดีน้องที่มุกดาหารแกถามมานะคะว่า เป็นเพราะอะไรแหนแดงน้องเขาถึง เป็นสีเหลืองนะคะก็ ขาดธาตุอาหารนะคะสามารถเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่ามูลสัตว์ลงไปได้เลยนะคะห้ามเปียกนะคะลูกหนูห้ามเปียกเด็ดขาดนะคะ เข้าใจไหมนี่
โอเค โอเคไปจับตรงนู้น โอเครอให้มันมาทางนี้ โอเคไหมน้องเพชร
หนูมันเปียกไม่ได้เดี๋ยวป้าจะพาไปเก็บมะม่วงอยู่
ล่อมาทางนี้ล่อมาทางนี้เลย ล่อให้มันมาทางนี้
เดี๋ยวเราไปเก็บมะม่วงสวนตาหลอแล้วเราก็จะไปถ่ายคลิป
นี่มาเลย โอเคที่เรามาทำนี้
จะเสร็จแล้วเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้วเราก็จะปล่อย
ไม่พีช
เก็บหมดหรือยังคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ้าวอยากจะหยิบดีจะแป๊บนึง
เอาแค่นี้แหละมันจะได้ออกลูก
เอาเราจะปล่อยใหม่อยู่เราตักจะปล่อยใหม่ไงลูกเข้าใจไหมคะ understand you understand me say เราจะต้องปล่อยใหม่อยู่ไงลูก เราตักออกเพื่อที่จะให้ผู้ชมได้รู้ว่า เนี่ย แหนแดงเราเนี่ย ตักออกหมดนี่ได้กี่กิโล
เอาเพชร
ปล่อยขีดนึงอ่ะลูก
เอามันน้ำหนักตรงนั้น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นๆเดี๋ยวป้าจะพาทำคนเก่งของป้าเดี๋ยวแป๊บนึงดี
เปิดลูกออกก็ได้นะ
ไม่อย่าทำอย่าทำขอร้องแป๊บหนึ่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 ง ให้ป้าทำทีละขั้นตอน ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะ
ที่ปล่อยมันทำไม ปล่อยให้มันออกลูก
นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะทุกคน
นี่ไง มันออกลูก
โอ้ยพระเจ้าช่วยหมาม้ามาแล้ว มาช่วยเอาเด็กน้อยไปที
ไม่เห็นหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้โห
ดูข้างล่าง
เดี๋ยวป้าไปเอากล้องมาก่อน
50 กลอง
เดี๋ยวนะคะทุกคนมานะเบนปล่อยไป1 ขีดนะจะได้เท่าไหร่นะ ตะกร้ามันครึ่งกิโลนะทุกคนตะกร้าครึ่งกิโลนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เอาเพชร ดูที่
ตะกร้าครึ่งกิโลนะ
มันถึง500เท่าไหร่
นี่มัน5 โล 5 โล 3 5 โล 3นะทุกคนนะ5 โล 3ลบไป5 ขีดนะมันเป็นเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่เป็นไรเนาะ วางไว้ก่อนนะ
ไม่มันโผล่ขึ้นมาได้ไง
แล้วก็จะเอานั้นมา
ข้างล่างไม่ลึก
ไม่พอแล้วค่ะลูกเดี๋ยว
โอ้น้ำมันมาได้ยังไงเนี่ยอันนี้
แล้วก็อีกตะกร้าหนึ่งเอาหลบไปค่ะลูก
น้ำมันมาได้ยังไงเนี่ย
หลบไป อีกตะกร้าหนึ่งได้3 กิโล ตะกร้าก็ตะกร้าตัวนั้น3 ขีดนะคะ เดี๋ยวนะ เบนจะคำนวณก่อนว่าได้เท่าไหร่เนาะปล่อยไป1 ขีดเนาะ เดี๋ยวนะทุกคนนะเมื่อกี้ 5.3 ลบ 5 ลบ 0.5 4 โล 8เนาะ4 โล 8อันเท่าไหร่ลูกอย่าไปกดอย่าไปกดให้ป้าดูก่อน นู้นเดินหลบมาได้ไหมคะขอร้อง
ไม่กลัวมันถูก
อันนี้ 3 กิโลเนาะก็ลบออก3 ขีดบวก3 กิโล 3
พวกเราอย่าเอาไปขายให้เราหรอกเมื่อกี้
ลบ
พวกเราอย่าเอา
0.3 ทั้งหมดได้7บ่อนี้ได้7 โลครึ่งนะทุกคนบ่อนี้ได้7 โลครึ่งนะคะ
โอเค
ทั้งหมดได้7 กิโลครึ่ง
พวกเราอย่าเอาไปขายจริงๆเหรอ
อ่ะป้าพูดอยู่ลูกพ่อป้าพูดกับผู้ชมอยู่แป๊บหนึ่งได้ไหมคะลูกคะ
พวกเราเอาไปขายจริงๆเหรอ
มานี่ป้าก็พูดให้ฟังแล้วไงคะลูกว่าป้าจะทำให้ผู้ชมดูว่าเราเก็บหมดนี่ได้น้ำหนักเท่าไหร่ไงคะลูกแล้วเราก็จะปล่อยอีก1
น้ำ
กิโลไงคะ
โอเค
เข้าใจไหมคะลูก
พวกเราอย่าเอาวันนี้
อันนี้เบนจะปล่อยเป็นอีก1 กิโลนะคะทุกคน
โอเคปล่อยอันนี้มันมีแค่อันเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
น่ารักจัง โอ้ป้าพีหนูลูบหัวเขาได้ด้วย เขาไม่หนูร้องเลย
ไปดูย่าดิ ย่าไอ้นี่ได้เห็ดเยอะไหมย่าไปเก็บเห็ดน่ะ
น่าจะสนุกมากๆเลยแหละ
เดี๋ยวนะคะเบนจะปล่อยไปเบนจะปล่อยแหนแดง1 กิโลนะเที่ยวนี้นะเที่ยวที่แล้วเบนปล่อยไป1 ขีดนะคะแล้วก็เก็บได้7 โลครึ่งนะคะบ่อนี้1 เมตรคูณ2 เมตร 20นะคะเที่ยวนี้เบนจะปล่อยไป1 กิโลกรัมนะคะว่า ใช้เวลาเท่าไหร่เที่ยวที่แล้วใช้เวลา3 สัปดาห์นะคะ3 อาทิตย์คือ21 วันนะคะเที่ยวนี้ก็จะทดลองนะคะว่าจะใช้เวลาน่าจะใช้เวลาสั้นกว่าเที่ยวที่แล้วนะคะน่าจะประมาณ10 วันก็เต็มนะคะบ่อนี้เนาะเพราะว่าเราใช้แหนแดงเยอะเนาะ
จัง
เดี๋ยวเบนพาไปดูนะว่า1 กิโลจริงๆนะทุกคนนะคุณลูกเอามือออกค่ะเอามือออกได้ไหมคะ นี่เบนจะปล่อยไป1 กิโลนะทุกคนนะ
โอ้น่ารักจังทำไมเขาน่ารักจังเลยป้าพี
โอเคนะ ครับป้าจะถ่ายรูปยังไงอ่ะ
ทำไมเขาน่ารักจังเลย
ป้าจะถ่ายรูปอยากถ่ายรูปอ่ะ
เขาน่ารักมากๆเลยอ่ะ
โอเคนะคะปล่อยไป1 กิโลเนาะนี่เบนจะปล่อยแล้วนะอ่ะหยิบปล่อยลูกไปหนูปล่อย
ไม่
ใช่อันนี้ ได้7 โลครึ่งนะสวัสดีค่ะพี่ดาพี่ดามีอะไรคำถามน้องไหม เอาเทลงเลยเทลงหมดเลยค่ะ ครับ นั่นแหละเก่งมากว้าวเนี่ยเห็นไหม1 กิโลเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆถ้าใครซื้อไปเนี่ย1 กิโลถือว่าเยอะมาก10 วันก็เต็มบ่อเนาะดู1 กิโลนะเนี่ย
โอ้ตัวนั้นน่ะดิ เอาไปไหนนะคะ
ไม่ได้ใส่ก็บอกป้าบอกว่าปล่อยแค่1 กิโลไงลูก
อ๋อเอาไปขายตัวนั้นเหรอไอ้ตัวนี้เอาไปขายเหรอ
ครับอันนั้นจะไปขาย
เอ๊ะหนูอยากเอาไปขายแล้วตอนนี้
ยังไม่ใช่ตอนนี้
หมดไม่ที่อื่น
<laughs> ซอ
ฮะ
ยเอาลูกไปเลยวะ จะกินตำบักฮวง <laughs> พี่ดามากินต้มตำ มาเด้อมาเด้อ
จะไว้ไหวนะ
<laughs> ดูสิ อยู่กับลูก
โอ้ทำไม
ลูกตอนแรกแม่ป้าแฮปปี้ ไปมา
หัวเขานุ่มจัง ทำไมหัวเขานุ่มจังเลย
เอาไปเสร็จละ bye bye คุณผู้ชมไปหวัดดีคุณผู้ชมก่อนไป
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เอามาหวัดดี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 มา เร็ว มาหวัดดีดีดีเอาหวัดดี
สวัสดีครับ
ว่างเข้าไปหาพี่ได้ไหมน้องเบนว่างเข้าไปได้ค่ะว่างว่างมาหาน้องเบนได้เลยมาดูของพี่หน่อยอ๋อหนูเหรอเดี๋ยวหนูเข้าไปหา
สวัสดี สวัสดีครับ
มาดูของพี่หน่อยมันทำไมดอกเล็กๆขอบคุณมากจ้าเขากำลังกินราดหน้าค่ะอ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเบนแวะเข้าไปหาสักประมาณบ่าย
สวัสดีครับ
3 โมงกว่า4 โมงได้ไหมอ่ะ
สวัสดีครับ
เบนจะเข้าไปหานะ
บ้าน
โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูให้นะคะพี่ดา
ทำไมบ้านพี่ดาอยู่ไกลไหมอ่ะ
บ้านพี่ดามีสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็มีหมายัวแยะเลย อะไร
สับคล้ายอะไรกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้
ครับ ครับผมครับผม
นะครับ
ค่ะ
ขอลาไปก่อนนะครับ
<laughs> โอเคโอเค อ่ะ เดี๋ยวเบนจะไปแล้วนะทุกคนโอเค ได้เดี๋ยวน้องเข้าไปหาเนาะเดี๋ยวน้องแวะเข้าไปอ่ะเสร็จแล้ว เพราะว่าตั้งใจน้องว่าสิ อัดวิดีไล่ตั้งแต่มื้อเช้านี่แหละเด้ไอ้เรื่องแหนแดงนี่แต่ว่าฝนมันตกเนาะฝนมันตกอากาศมันก็บ่ดีแสงเพิ่นก็บ่ได้เบนก็เลยบ่ได้ไล่เนาะเบนก็เลยว่าถือโอกาสเสร็จภารกิจอีหยังทุกอย่างแล้วเดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวเบนแวะเข้าไปหาเนาะโอเคนะรู้กันแล้วนะเรารู้กันนะ <laughs> เรารู้กันนะเรารู้กันใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวน้องเบนแวะไปหาค่ะเดี๋ยวไปไลฟ์สดด้วยกันเนาะที่บ้านพี่ดานะคะโอเคค่ะพี่ดาฝากด้วยนะคะฝากเพจแหนแดงอุดรด้วยนะคะแล้วก็ฝากเพจพี่ดาด้วยนะคะ คุณดาบอนไซรวยอุดรนะคะแล้วก็ใครสนใจเรียนออนไลน์นะคะก็ไปกดติดตาม ครูเจี๊ยบได้นะคะเรียนออนไลน์ง่ายๆกับครูเจี๊ยบนะคะแล้วก็ใครสนใจเกี่ยวกับสมุนไพรต่างๆนะคะสมุนไพรไทยหรือว่าพืชที่อยู่รอบตัวเรานะคะรอบบ้านเราเลยพวกข่าตะไคร้คุณสมบัติคุณประโยชน์ของเขาเป็นทางยาคืออะไรนะคะไปติดตามพี่หมอการหมอยาสมุนไพรไทยได้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนวันนี้เบนไปแล้วมีคำถามอะไรก็สามารถทักเบนมาได้ตลอดนะมีคอมเมนต์อะไรก็ทักมา ถึงจะไม่ได้อุดหนุนเบนแต่มาติดตามเพจเบนทักมาได้ถามมาได้ปัญหาต่างๆถ้าเบนตอบได้เบนจะตอบให้นะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะจะตอบให้ทุกคนเลยนะคะเบนก็จะไป research หามาเพื่อจะตอบทุกคนนะคะโอเคนะคะวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่มาดูย้อนหลังนะคะรักทุกคนขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดแล้วก็มาดูย้อนหลังเบนด้วยนะคะไปแล้วรักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย